ลองนึกภาพสักครู่คุณกำลังนั่งอยู่ในห้องที่มืดสลัวมือถือสมาร์ทโฟนไว้แน่นนิ้วเลื่อนหน้าจออย่างไม่หยุดสมองของคุณกำลังเรียกร้องความพึงพอใจจากการได้เห็นโพสต์ใหม่ได้รับการแจ้งเตือนหรือได้กดไลค์คุณรู้ว่าควรวางมือถือและไปทำอย่างอื่นแต่ก็ทำไม่ได้นี่แหละคือภาพของการเสพติดในยุคดิจิทัล แต่การเสพติดไม่ได้จำกัดอยู่แค่เรื่องของเทคโนโลยี มันแทรกซึมอยู่ในทุกแง่มุมของชีวิตเราไม่ว่าจะเป็นอาหารเครื่องดื่มการพนันหรือแม้แต่การทำงานทุกวันนี้เราถูกล้อมรอบด้วยสิ่งยั่วยุมากมายที่ให้ความสุขแบบฉับฉวยแต่บ่อยครั้งก็นำไปสู่การเสพติดที่ทำลายชีวิตของเราอย่างช้าๆคุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมมนุษย์เราถึงติดสิ่งต่างๆได้ง่ายนักลองนึกถึงความรู้สึกเมื่อคุณได้กินของหวานชิ้นโปรดหรือเมื่อได้เล่นเกมที่คุณชอบสมองของเราหลั่งสารโดพามีนออกมาทำให้เรารู้สึกดีและอยากได้ความรู้สึกนั้นอีกนี่เองคือจุดเริ่มต้นของการเสพติด แต่ทำไมบางคนถึงติดง่ายกว่าคนอื่นนักวิทยาศาสตร์พบว่าปัจจัยทางพันธุกรรมสภาพแวดล้อมและประสบการณ์ชีวิตล้วนมีส่วนทำให้บางคนมีความเสี่ยงสูงกว่านอกจากนี้โรคทางจิตเวชเช่นโรคซึมเศร้าหรือโรควิตกกังวลก็เพิ่มโอกาสในการเสพติดด้วย การเสพติดไม่ได้จบลงแค่นั้นมันค่อยๆแทรกซึมเข้าไปในทุกด้านของชีวิตทั้งสุขภาพความสัมพันธ์และหน้าที่การงานผู้ติดยาเสพติดสูญเสียทุกอย่างเพื่อให้ได้เสพคนติดพนันอาจหมดตัวจนครอบครัวแตกแยกแม้แต่การเสพติดโซเชียลมีเดียก็ทำให้เราสูญเสียเวลาและความสัมพันธ์ในชีวิตจริงไป ในทางการแพทย์การเสพติดถือเป็นโรคชนิดหนึ่งที่ส่งผลต่อการทำงานของสมองในระยะยาวโดยเฉพาะในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมตนเองและการตัดสินใจนั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมคนที่ติดบางอย่างถึงรู้ว่ามันไม่ดีแต่ก็หยุดไม่ได้ แล้วเราจะหลุดพ้นจากวงจรอันเลวร้ายนี้ได้อย่างไรคำตอบอาจอยู่ในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าที่มีมาตั้งแต่ 2,500 ปีก่อนซึ่งยังคงทันสมัยและใช้ได้ผลจริงจนถึงปัจจุบัน พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าทุกข์เกิดจากความอยากหรือตัณหาซึ่งเป็นรากเหง้าของการเสพติดนั่นเองพระองค์ทรงเสนอหนทางดับทุกข์ผ่านอริยมรรคมีองค์8ซึ่งสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการเอาชนะการเสพติดได้อย่างมีประสิทธิภาพ ยกตัวอย่างเช่นสมาธิหรือความเห็นชอบคือการมองเห็นความจริงของสิ่งต่างๆตามที่มันเป็นในกรณีของการเสพติดเราต้องยอมรับว่าเรามีปัญหาและเข้าใจว่าการเสพติดนั้นให้ความสุขเพียงชั่วคราวแต่นำมาซึ่งความทุกข์ในระยะยาวการยอมรับปัญหาเป็นก้าวแรกที่สำคัญมากในการเยียวยา สัมมาสังกัปปะหรือความดำริชอบคือการคิดในทางที่ถูกต้องไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่นในบริบทของการเสพติดเราต้องฝึกคิดถึงผลดีของการเลิกเสพแทนที่จะจดจ่อกับความสุขชั่วครู่ที่ได้จากการเสพ สัมมาวาจาหรือการพูดชอบก็มีความสำคัญไม่แพ้กันการพูดความจริงไม่โกหกตัวเองและคนรอบข้างเกี่ยวกับปัญหาการเสพติดจะช่วยให้เราได้รับความช่วยเหลือและกำลังใจจากคนรอบข้าง สัมมากัมมันตะหรือการกระทำชอบคือการลงมือทำในสิ่งที่ถูกต้องในที่นี้คือการตัดสินใจเด็ดขาดที่จะเลิกเสพและหากิจกรรมดีๆมาทำแทนเช่นการออกกำลังกายหรือการทำงานอดิเรก สัมมาอาชีวะหรือการเลี้ยงชีพชอบเป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบสำคัญการมีอาชีพที่สุจริตและมั่นคงช่วยลดความเสี่ยงในการกลับไปเสพซ้ำและยังช่วยสร้างความภาคภูมิใจในตนเองอีกด้วย สัมมาวายามะหรือความเพียรชอบคือการพยายามอย่างถูกวิธีและต่อเนื่องการเอาชนะการเสพติดไม่ใช่เรื่องง่ายต้องอาศัยความพยายามอย่างมากแต่ด้วยความเพียรที่ถูกต้องเราสามารถก้าวผ่านอุปสรรคไปได้ สัมมาสติหรือการมีสติที่ถูกต้องเป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบสำคัญการฝึกสติผ่านการทำสมาธิภาวนาช่วยให้เราตระหนักรู้ถึงความคิดและความรู้สึกของตนเองทำให้เราสามารถหยุดยั้งตัวเองได้ก่อนที่จะกระทำตามความอยาก สุดท้ายสัมมาสมาธิหรือการมีจิตตั้งมั่นชอบคือการฝึกให้จิตใจมีความสงบมั่นคงไม่หวั่นไหวไปตามสิ่งยั่วยุภายนอกซึ่งเป็นเกราะป้องกันที่แข็งแกร่งในการต่อสู้กับการเสพติด การนำหลักอริยมรรคมีองค์8มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันสามารถช่วยให้เราเอาชนะการเสพติดได้อย่างยั่งยืนแต่การปฏิบัติตามหลักธรรมเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องอาศัยความอดทนและการฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง ลองมาดูตัวอย่างของคนที่ใช้หลักธรรมทางพุทธศาสนาในการเอาชนะการเสพติดกัน กรณีแรกคือนายแดงชายวัย 35 ปีที่ติดการพนันออนไลน์อย่างหนักเขาเริ่มต้นด้วยการเล่นเพื่อความสนุกแต่ไม่นานก็ติดงอมแงมจนสูญเสียเงินเก็บและเป็นหนี้ก้อนโตความสัมพันธ์กับครอบครัวก็แย่ลงเรื่อยๆวันหนึ่งเขาได้ฟังธรรมะเรื่องอริยสัจสี่ทำให้เกิดสมาธิมองเห็นโทษของการพนันและตัดสินใจเลิกเด็ดขาดนี่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง นายแดงเริ่มฝึกสมาธิภาวนาทุกวันทำให้มีสติรู้เท่าทันความคิดและความรู้สึกของตัวเองสัมมาสติเมื่อเกิดความอยากเล่นการพนันเขาก็สามารถหยุดยั้งตัวเองได้ นอกจากนี้เขายังปฏิบัติตามหลักสัมมาอาชีวะหรือการเลี้ยงชีพชอบโดยทุ่มเทให้กับงานของตนอย่างเต็มที่ทำให้ได้รับการเลื่อนตำแหน่งและมีรายได้เพิ่มขึ้นเขาใช้เงินส่วนหนึ่งในการชำระหนี้และอีกส่วนหนึ่งในการทำบุญซึ่งช่วยให้เขารู้สึกมีคุณค่าและมีความสุขมากขึ้น แม้บางครั้งนายแดงจะรู้สึกอยากกลับไปเล่นการพนันอีกแต่ด้วยความเพียรพยายามสัมมาวายามะและการระลึกถึงผลเสียที่เคยเกิดขึ้นสัมมาสังกัปปะเขาก็สามารถต้านทานความอยากนั้นได้ หลังจากผ่านไป1 ปีชีวิตของนายแดงเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด หาสามารถปลดหนี้ได้หมดความสัมพันธ์กับครอบครัวก็ดีขึ้นและที่สำคัญเขามีความสุขและความพึงพอใจในชีวิตมากกว่าที่เคยได้จากการพนัน อีกตัวอย่างหนึ่งคือคุณนกหญิงสาววัย 28 ปีที่ติดโซเชียลมีเดียอย่างหนักเธอใช้เวลาวันละหลายชั่วโมงเลื่อนดูโพสต์ต่างๆจนละเลยการใช้ชีวิตจริงความสัมพันธ์กับเพื่อนและครอบครัวห่างเหินลงงานก็เริ่มบกพร่อง วันหนึ่งคุณนกได้อ่านบทความเกี่ยวกับการใช้หลักพุทธธรรมในการดำเนินชีวิตเธอเริ่มตระหนักว่าการใช้โซเชียลมีเดียมากเกินไปกำลังทำร้ายคุณภาพชีวิตของเธอสัมมาธิและตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เธอเริ่มปฏิบัติตามหลักสัมมาวยามหรือความเพียรชอบโดยตั้งใจลดเวลาการใช้โซเชียลมีเดียลงทีละน้อยและหันมาทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์แทนเช่นอ่านหนังสือออกกำลังกายหรือพบปะเพื่อนฝูง คุณนกยังฝึกสัมมาสมาธิโดยทำสมาธิภาวนาวันละ 15 นาทีทำให้เธอมีสติมากขึ้นรู้เท่าทันความคิดและอารมณ์ของตัวเองเมื่อเกิดความอยากเช็คโซเชียลมีเดียเธอก็สามารถปล่อยวางได้ง่ายขึ้น นอกจากนี้เธอยังฝึกสัมมาวาจาโดยพยายามสื่อสารกับผู้อื่นอย่างมีเมตตาและจริงใจมากขึ้นทั้งในโลกออนไลน์และชีวิตจริงทำให้ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด หลังจากปฏิบัติอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา 3 เดือนคุณนกพบว่าตัวเองมีความสุขมากขึ้นมีสมาธิในการทำงานดีขึ้นและมีเวลาให้กับตัวเองและคนรอบข้างมากขึ้นแม้จะยังใช้โซเชียลมีเดียอยู่บ้างแต่เธอสามารถควบคุมได้และใช้อย่างมีสติมากขึ้น ทั้งสองกรณีนี้แสดงให้เห็นว่าการนำหลักธรรมทางพุทธศาสนามาปรับใช้สามารถช่วยให้เราเอาชนะการเสพติดได้จริงไม่ว่าจะเป็นการเสพติดในรูปแบบใดก็ตาม แต่การเอาชนะการเสพติดไม่ใช่เรื่องง่ายและไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืนมันต้องอาศัยความอดทนความเพียรพยายามและการฝึกฝนอย่างต่อเนื่องบางครั้งเราอาจพลาดพลั้งกลับไปเสพอีกแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเราล้มเหลวมันเป็นเพียงส่วนหนึ่งของกระบวนการเรียนรู้และเติบโต พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าความผิดพลาดไม่ใช่ความล้มเหลวแต่เป็นโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนาตนเองทุกครั้งที่เราพลาดพลั้งเราต้องกลับมาทบทวนว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรเป็นตัวกระตุ้นให้เรากลับไปเสพและเราจะป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นอีกได้อย่างไร นอกจากนี้การให้อภัยตัวเองก็เป็นสิ่งสำคัญเราต้องไม่โทษตัวเองมากเกินไปเมื่อพลาดพลั้งแต่ต้องมองว่านี่เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเยียวยาและใช้มันเป็นแรงผลักดันให้เราพยายามต่อไป สิ่งสำคัญคือเราต้องไม่ท้อถอยและกลับมาเริ่มต้นใหม่ทุกครั้งที่พลาดโดยใช้บทเรียนจากความผิดพลาดนั้นมาพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นนี่คือแก่นแท้ของคำสอนเรื่องทุกข์และการดับทุกข์ในพุทธศาสนา การเอาชนะการเสพติดไม่เพียงแต่ทำให้เราหลุดพ้นจากความทุกข์เท่านั้นแต่ยังเปิดโอกาสให้เราได้ค้นพบความสุขที่แท้จริงและยั่งยืนความสุขที่เกิดจากการมีชีวิตที่สมดุลมีสติและเปี่ยมด้วยเมตตาต่อตนเองและผู้อื่น เมื่อเราเอาชนะการเสพติดได้เราจะพบว่าชีวิตมีคุณค่าและความหมายมากขึ้น เรามีเวลาและพลังงานที่จะทุ่มเทให้กับสิ่งที่สำคัญจริงๆไม่ว่าจะเป็นครอบครัวมิตรภาพอาชีพการงานหรือการพัฒนาตนเอง นอกจากนี้ประสบการณ์ในการเอาชนะการเสพติดยังทำให้เรามีความเข้มแข็งทางจิตใจมากขึ้นเรารู้จักตัวเองดีขึ้นเข้าใจจุดอ่อนและจุดแข็งของตัวเองและมีเครื่องมือในการจัดการกับความท้าทายในชีวิตมากขึ้น ที่สำคัญการหลุดพ้นจากการเสพติดทำให้เรามีอิสระที่แท้จริงอิสระจากการถูกครอบงำโดยความอยากอิสระในการเลือกและตัดสินใจและอิสระที่จะมีชีวิตอย่างที่เราต้องการจริงๆทีละก้าวทีละวันคุณจะพบว่าตัวเองเริ่มหลุดพ้นจากพันธนาการของการเสพติดและก้าวเข้าสู่ชีวิตที่มีอิสระและความสุขอย่างแท้จริงจงเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองและเริ่มต้นการเดินทางสู่การเปลี่ยนแปลงตั้งแต่วันนี้ และแม้ว่าเส้นทางนี้อาจยากลำบากแต่จงจำไว้ว่าทุกก้าวที่คุณก้าวไปไม่ว่าจะเล็กแค่ไหนล้วนมีความหมายและนำคุณเข้าใกล้เป้าหมายมากขึ้นการเปลี่ยนแปลงอาจไม่เกิดขึ้นในทันทีแต่ด้วยความอดทนและความเพียรพยายามคุณจะสามารถเอาชนะการเสพติดและค้นพบชีวิตที่ดีกว่าได้อย่างแน่นอน จงเริ่มต้นการเดินทางของคุณวันนี้ด้วยความเชื่อมั่นว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นไปได้และด้วยความรู้ว่าทุกก้าวที่คุณก้าวไปคุณกำลังเข้าใกล้ชีวิตที่ดีกว่าและมีความสุขมากขึ้นคุณมีพลังที่จะเอาชนะการเสพติดและสร้างชีวิตใหม่ที่เต็มไปด้วยความหมายและคุณค่าเริ่มต้นวันนี้และคุณจะประหลาดใจกับสิ่งที่คุณสามารถทำได้